สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจน
สวัสดีค่ะ
คุณเจนมาเติมคิ้ว รอบแรกทำไปเป็นสีนาโนนะคะ
ค่ะ
แล้วติดพอเบลอๆลางๆ
ค่ะ
แต่ไม่ดำ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติไหม
ธรรมชาติค่ะ
เข้าใจสีนาโนอย่างเนี้ยเข้าใจยังเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าต้องเติมรอบสองแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะเข้าใจค่ะ ค่ะ
วันนี้มาเติมรอบสองชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ
เพราะว่ากลัวเป็นปิง
ใช่แล้วค่ะ
เห็นที่อื่นเป็นปิงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เห็นแล้วทีนี้ที่เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
หลับนอนขอโทษมีเมามวยกลด้วย
นอนหลับ
<laughs> สบายเลย
<laughs>
หลับสนิทมาก ไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ไม่บวมด้วยนะคะ แล้วเป็นสีธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
สีเดียวกับผมไหมเห็นไหมอาจารย์ทำอันนี้เรียกทรงปีกนกทองคำแต่ต้องฟังคำเรียนจากลูกค้าว่าลูกค้าชอบมากแค่ไหน
ค่ะ ชอบมากค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ถ้าใครอยากทำคิ้ว ทีนี้ถ้าเจอแบบญาติพี่น้องหรือใครอยากทำคิ้วจะแนะนำว่าไงคะ
ก็ติดต่ออาจารย์นกแก้วค่ะ ที่อุดรก็มีนะคะ อุดร
ที่กรุงเทพก็มีไม่จำเป็นต้องทำกับอาจารย์คือแบบต้องให้เขารู้จักคำว่าสีอะเคมีคืออะไรนาโนคืออะไรบางคนทำคิ้วเฮ้ยมันต้องแบบติดเลยดำเลย
อ่า <laughs> อ่า ค่ะ
อย่างนั้นคือน่ะคือเคมีนะ
ค่ะ
2,000 บาทเองเนาะ
ค่ะใช่แล้ว
อันนี้ทำ 7,900สวยเลย
อ่า
นะ2,000 บาทติดเลยนะ แต่ดำเพราะต้องเข้าใจว่าสีทำไปครั้งแรกติดไม่มาก แต่ไม่เป็นไรมันก็เหมือนมีขนคิ้วลางๆแบบสวยๆทีนี้เราจะมาเติมให้มันเต็มที่คือรอบสองนะคะวันนี้ขอบคุณลุงเจนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าสนใจทำคิ้วกับน้องแก้วนะคะ เบอร์โทรมาได้เลยนะคะ 0942592992 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0956451596 วันนี้อาจารย์นกแก้วกับน้องเจนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุยกัน